วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะจ๊ะ วันนี้เราอยากกินน้ำพริกจ้ะ แล้วเราอะก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะวันนั้นน่ะเราอยากกินจินลาบ วันก่อนโน้นน่ะเราก็อยากกินหมูจุ่ม อาทิตย์ที่แล้วเราอยากกินหนังควายจี่จ้ะ แต่วันนี้เราเสียกอยากกินน้ำพริก เราก็เลยตำน้ำพริกจ้ะ เราตำน้ำพริกปลาทูนะจ๊ะวันนี้ เราตำเยอะเลย เราจะตำเผื่อสมหญิงกับสุจิตาด้วยจ้ะ ขั้นแรกเราก็ไปซื้อหอมแดงกระเทียมมานะจ๊ะ ซอยหอมแดงแล้วเราก็เจียวจ้ะ เราซอยหอมแดงแล้วเจียวจนมันกรอบนะจ๊ะ ตักสะเด็ดน้ำมันไว้จ้ะ แล้วเราก็มาตำกระเทียมโขลกกระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็มาเจียวให้กรอบเหมือนกันจ้ะ ขั้นตอนพวกนี้ใช้เวลาหน่อยนะ อาหารจานนี้กินไม่ง่ายจริงๆ ถ้าเราตำนิดเดียวครกเดียวพอกินมื้อหนึ่งก็โอเคแป๊บเดียวเสร็จ แต่อันนี้เราทำเยอะจ้ะ ใช้พริกตั้งสองถุงสี่สิบบาทแน่ เราใช้ปลาทูเข่งถึงสี่เข่งนะจ๊ะ ทอดปลาทูให้กรอบจ้ะ พักไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ ให้มันเย็น แล้วเราก็มาคั่วพริกนะ ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวจามจ้ะ เดี๋ยวจามเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเนาะ แล้วเราคั่วพริกสุกแล้ว ให้มันกรอบเอาดำๆเลยเนาะ แล้วเราก็มาตำจ้ะ ตำให้มันละเอียดเนาะ ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็ตักพักไว้ เมนูนี้นะจ๊ะ ต้องอยากกินจริงๆถึงจะทำเนาะ เพราะว่าขั้นตอนเยอะจ้ะ เสียเวลาชีวิตมากเลย แล้วเราก็แกะปลาทูที่ทอดพักไว้นะจ๊ะ เราลองจับดูก่อนซ้ำๆดู เหมือนว่ามันเย็นแล้วเราก็แกะได้เนาะ แกะแล้วก็โขลกปลาทูจ้ะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าตำเนาะ ตำปลาทูให้ละเอียด แล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เอาปลาทูลงมาทอดจ้ะ มาเจียวมาผัด ให้มันกรอบนะจ๊ะ ปลาทูต้องกรอบ แล้วก็น้ำมันน่ะ ไม่ต้องเทออกนะ น้ำมันนิดเดียวหน่อยเนาะ แล้วก็เติมกระเทียมที่เราเจียวไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกตำ พริกที่เราตำไว้นะจ๊ะ พริกป่นนะ ก็ลงเอาไปเอาลงไปผัดอีก ขั้นตอนเยอะจริงๆ ซับซ้อนวุ่นวาย ซื้อกินง่ายกว่าเนาะ แต่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีใครทำขายนะคะ น้ำพริกปลาทูสูตรเนี้ย เราเองก็เป็นสูตรพักรับจำมาจ้ะ แม่ของน้องฟูลูกเขยเขาทำ ไปแอบกินอร่อย จำเอามาทำจ้ะ ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกสูตรเป็นไงก็ทำมั่วๆไปอะจ้ะ ใส่ชูรสและเกลือนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หอมแดงที่เจียวไว้นะจ๊ะ ลงคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ กระทะมันเหมือนจะเล็กไปเนาะเธอ กระทะเล็กไปจริงๆนั่นแหละ เราก็เลยเทใส่หม้อจ้ะ แล้วก็ใช้กล้ามแขนของเราเอง จ้ะ นี่แหละจ้ะวิธีทำให้มันเข้ากันจ้ะ กรอบเนาะ นัวแน่นอนจ้ะ อือฮึ พูดแล้วก็ชิมหน่อยเนาะ อ่า จับตรงไหนก็เป็นพริกค่ะ อุ๊ย ครบรสแต่ขาดน้ำตาลนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลไปสองกำมือครึ่งเลยจ้ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะจ๊ะ น้ำตาลที่ใส่ทีหลังเพราะอะไรจ๊ะ เพราะว่าเราให้พริกมันเย็นก่อนเนาะ เครื่องมันกรอบเย็นแล้วเราค่อยโรยน้ำตาลจ้ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคเรียบร้อยจ้ะ พร้อมตักไปแจกลูกๆที่น่ารัก